สวัสดีครับ ผมตะโมโนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม Ragnarok V Return นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ ก็จะขอแนะนำผู้เล่นใหม่แล้วกันนะครับ เพราะว่า ต้องบอกว่าบางคนนะครับไม่เคยเล่นเกม แนวนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าระบบเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าอยากจะเล่นนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เราสามารถที่จะเล่นหาเงินได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ชำนาญแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าเลื่อนคลิปนี้ไปได้เลย นะครับ แต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ ผมจะแนะนำระบบเบื้องต้นทั้งหมดนะครับ ว่า เราจะต้องเล่นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ในส่วนแรกก็คือการเลือกตัวละครนะครับ เราสามารถที่จะเลือกรูปร่างนะครับ แล้วก็หน้าตาทรงผมนะครับ แล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ได้ ในส่วนนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอเราเข้าเกมมานะครับ มันก็จะมีอยู่2เซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่ให้เราเลือกนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าสำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆนะครับ เพราะว่า ผู้เล่นเดิมๆเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับ หรือใครที่เคยเล่นเกมแนว RPG มาเนี่ย ก็จะรู้ระบบอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางคนไม่รู้นะครับ ก็เมื่อเราสร้างตัวละครเสร็จนะครับ เราเข้ามาในเกมนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ นั่นก็คือ เอาเรื่องของอาชีพก่อนนะครับ สำหรับสายอาชีพนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 สายอาชีพนะครับ แต่ว่าเมื่อเราเริ่มเล่นมาใหม่นะครับ มันจะยังไม่ให้เลือกอาชีพนะครับ เราจะต้องทำในส่วนของ job นะครับ ให้ถึง 10 ก่อนนะครับ ถามว่า job อยู่ตรงไหนนะครับ เราสามารถกดดูได้นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ตรงรายชื่อของเรานะครับ ตรง status นะครับ มันจะมีว่า เป็น base level นะครับ แล้วก็จะมี job level job ก็คือจะเป็นในส่วนของ job ก็คือด้านขวานะครับ จะเป็นส่วนของที่เราจะต้องเก็บให้ถึงนะครับ เราถึงจะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ เมื่อเราเก็บถึงเลเวล 10 นะครับ ก็จะสามารถ เริ่มเปลี่ยนอาชีพได้นะครับ ทีนี้เมื่อรู้เรื่อง job แล้วนะครับ เรามาดูสายอาชีพกันครับ สำหรับสายอาชีพนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 สายอาชีพด้วยกันนะครับ ก็จะมีเรื่องของ Swordsman นะครับ แล้วก็ Thief นะครับ Archer นะครับ อาชีพ Mage นะครับ อาชีพ Acolyte นะครับ หรือว่าเรียกว่าเป็นสายพระก็ได้หรือว่า สาย support นะครับ แล้วก็อาชีพพ่อค้านะครับ ก็คือ merchant นะครับ เป็นสายอาชีพพ่อค้า เมื่อเราเลเวล 10 นะครับ job level 10 เราจะสามารถเลือกสายอาชีพพวกนี้ได้ แต่ถ้าเกิด job เราถึงเลเวล 30 นะครับ แต่ละสายอาชีพนะครับ มันจะแบ่งออกเป็น 2 สาย นะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นสาย Swordsman นะครับ ก็จะพอ job ถึง 30 ก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นสาย Knight ได้นะครับ แล้วก็ Crusader ก็เลือกว่าเราจะเลือกเปลี่ยนสายอาชีพไหน แล้วก็เมื่อ job 60 นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น Lord Knight นะครับ หรือว่า Paladin แบบนี้นะครับ ซึ่งแต่ละสายอาชีพเนี่ยมันจะแบ่งกันเป็น 2 สายนะครับ ก็ให้เราดูประมาณนี้นะครับว่าเราชอบสไตล์ไหน ถ้าถามว่านะครับในแต่ละสายอาชีพเนี่ย ถ้าเกิดเป็น Ragnarok ของระบบ PC จริงๆเนี่ย จุดเด่นของแต่ละตัวแต่ละสายอาชีพเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแบ่งแยกกันเด่นชัดนะครับ แต่ว่าพอมาอยู่ในของ Ragnarok V Return เนี่ยผมมองว่า ระบบของสายอาชีพไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นในส่วนของอาชีพ พระนะครับ หรือว่าอโคนะครับ ซึ่งสายอาชีพนี้ถ้าเป็นของระบบ PC มันจะมี skill ที่ช่วย warp ไปจุดต่างๆนะครับ แต่ว่าพออยู่จุดเนี้ยไม่มีนะครับอย่างเช่นอาชีพพ่อค้านะครับ ซึ่งอาชีพเนี้ยสามารถที่จะตั้งร้านขายของได้ แต่พอมาอยู่ในระบบตรงนี้นะครับ ก็คือทุกอาชีพนะครับ สามารถที่จะตั้งร้านค้าได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองเลือกดูนะครับ ตามที่เราชอบนะครับ แต่ว่าถ้าเราเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะมีไอเทมให้เราอยู่นะครับ ไอเทมที่จะช่วยให้เรารีค่า status นะครับ หรือว่ารีแต้ม skill นะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะรีสายอาชีพที่เราเลือกได้ ก็อาจจะต้องสร้างใหม่นะครับ ถ้าเกิดใครเลือกแล้วไม่โดนใจจริง ๆ นะครับ โอเคครับ นี่คือส่วนแรกนะครับ ส่วนต่อมานะครับที่บางคนอันนี้ไม่รู้จริง ๆ นะครับ ก็คือให้ดูที่ เมนู ขวานะครับ เพราะว่าบางคนไม่รู้ว่า จะต้องเล่นยังไงนะครับ ด้านขวาของเขานะครับ จะมีในส่วนของ quest นะครับ ตรงนี้นะครับ quest แล้วก็ด้านล่างลงมาก็จะเป็นในส่วนของการสร้างปาร์ตี้นะครับ หรือว่าหาปาร์ตี้นะครับ แล้วก็ในส่วน รองลงมานะครับลำดับที่ 3 ก็จะเป็นการอัญเชิญทหารรับจ้าง แต่ว่าเวลาที่เราเล่นเนี่ย เราจะต้องใช้ quest นะครับ ก็คือตรงบนต้องแตะตรงนี้นะครับ เวลาที่เรา มี quest ขึ้นมาแบบนี้เราแตะที่ quest นะครับ ตัวละครของเราก็จะวิ่งไปตาม quest นะครับ นี่นะครับเขาก็จะวิ่งไปแบบนี้นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็แค่ พอมาเจอแบบนี้เราก็แค่กดนะครับ เพื่อทำ quest ต่างๆ นั่นเองครับ ถ้าเกิดเป็นการโจมตี monster เขาก็จะโจมตีให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดเรากดในส่วนของ quest นะครับ อันนี้ก็คือง่าย ๆนะครับ เล่นไม่ยากเลยครับ แต่ว่าสิ่งต่อมานะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ต้องรู้นะครับ ก็คือมันจะมีในส่วนของทหารรับจ้างด้วยนะครับ สำหรับทหารรับจ้างก็จะมีอยู่หลายแบบนะครับ ด้วยกันนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่า เราจะเลือกแบบไหน เพราะว่าแต่ละตัวนะครับ มันจะสามารถที่จะช่วยเราในการต่อสู้กับ monster ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถ up level up ดาวของทหารรับจ้างได้ด้วยนะครับ ในส่วนต่อมาก็คือระบบสัตว์ขี่นะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราจะใช้สัตว์ขี่แบบไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในการที่วิ่งนะครับทำ quest หรือว่าวิ่งไปสถานที่ต่างๆได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาก็คือฟังก์ชันของการต่อสู้อัตโนมัตินะครับ เวลาที่เราอยากอยู่พื้นที่ไหน แล้วเราจะเก็บเลเวลตรงนั้นนะครับ หรือว่าหาไอเทมตรงนั้น เราก็สามารถกดที่ปุ่ม auto ได้เลยครับ สังเกตนะครับนี่ครับพอกดไปนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะ ทำการ auto ทั้งแผนที่นะครับ ทั้งหมดหรือว่าเป็นแคบนะครับ ถ้าเกิดแคบเพื่อนๆสังเกตนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ผมขออนุญาตซูมให้ดูนะครับ นี่ครับถ้าเกิดเป็นแคบนะครับ มันก็จะ กำหนดระยะให้เราประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นกว้างนะครับ มันก็จะกำหนดกว้างขึ้นไปอีก แต่ถ้าเกิดเป็นทั้งหมดนะครับ มันก็จะเป็นทั้งทั่วแผนที่ขึ้นอยู่กับเราเลือก option ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ monster ก็เลือกได้นะครับ ว่าเราอยากให้ตีที่ตัวไหนนะครับ เราก็สามารถจะติ๊กได้นะครับ ในตัวละครของเราก็จะไปโจมตี monster พวกนั้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการฟาร์มนะครับในพื้นที่ต่างๆ นั่นเองครับ และอีกหนึ่งระบบนะครับ นั่นก็คือระบบ status นั่นเองนะครับสำหรับ status นะครับ แต่ละสายอาชีพก็จะอัพค่าต่างๆ ไม่เหมือนกันนะครับ ทั้งค่า STR นะครับ ค่า AGI ค่า VIT ค่า DEX ค่า INT ค่า LUK นะครับ ซึ่งในส่วนของ Ragnarok V Return เนี่ย เราสามารถกดที่ปุ่มจัดสรรอัตโนมัติได้นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างนะครับ เมื่อเรากดนะครับ ในแต่ละสายอาชีพมันก็จะมีฟังก์ชันตรงนี้แตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นของผมมันเป็นสาย Acro นะครับ มันก็จะมี ในส่วนของ basic นะครับ แล้วก็ Physical นะครับ แล้วก็ Critical นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสายอาชีพอื่นนะครับ อย่างเช่นสายอาชีพพ่อค้านะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันว่าเราจะอัพแบบเลือกที่เป็นสายป้องกันได้ด้วยนะครับ หรือว่าเป็นในส่วนของ Swordsman นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกสายป้องกันได้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งมันจะมีฟังก์ชันให้เราเลือกตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดนะครับ มันก็จะทำการ สุ่มค่า status ไม่ใช่สุ่มนะครับ คือเขาจะ ประมวลผลค่า status ให้เรานะครับ โดยเขาจะ อัพแต้มให้เราตามที่เราต้องการนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญที่จะทำให้ ตัวละครของเราแข็งแกร่งนะครับ เราก็ต้องเลือกเอาว่าเราจะเล่นสายไหนนะครับ สายป้องกันนะครับ สายโจมตี ติด cri นะครับ หรือว่าสายทั่วไปนะครับ ที่อัพค่า basic พื้นฐาน ก็แล้วแต่เราว่าเราจะเล่นแบบไหนก็สามารถลองดูกันได้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของระบบ status นะครับ เราจะให้ระบบจัดสรรให้เราอัตโนมัติ หรือเราจะเลือกกดปุ่มเพิ่มค่าเองก็ได้เช่นกัน ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราครับ ในส่วนต่อมานะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ผู้เล่นใหม่นะครับ จะต้องรู้ก็คือในเรื่องของระบบ skill นะครับ สำหรับระบบ skill นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ Novice นะครับ Novice ก็คือในส่วนเริ่มแรกที่ เราสร้างตัวละครขึ้นมานะครับ เขาจะเรียกว่า Novice นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็จะให้ skill พื้นฐานมานะครับ เราจะอัพหรือไม่อัพก็ได้แล้วแต่เรานะครับ เพราะว่า จากที่ผมเล่นมาก็แค่ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะ ได้เปลี่ยนอาชีพเองนะครับ ส่วนนี้ จะอัพหรือไม่อัพก็ได้ ไม่อัพก็ได้เหมือนกันเพื่อ เหลือแต้ม skill นะครับ ไปอัพในส่วนของตอนที่เราเปลี่ยนสายอาชีพก็ได้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับผมเล่นสาย พระนะครับ หรือว่าอโคนะครับ มันก็จะมี skill เพิ่มขึ้นมา เมื่อเรา อัพ job ขึ้นไปอีกนะครับ มันก็จะมี skill เพิ่มเติมขึ้นมา ตรงนี้เราสามารถ อัพได้นะครับ โดยการอัพ skill ตรงนี้จะได้จากการใช้ค่า job ที่อัพเลเวลนะครับ เมื่อ job อัพ1 job เราก็จะได้1 point มา เราก็สามารถที่จะมาอัพ ในส่วนของ skill นี้ได้ แต่ว่าตอนนี้ผมอัพไปแล้วครับ ผมก็เลยไม่เหลือแต้มอัพให้ดูนะครับ แต่ว่าให้เพื่อนรู้ว่ามันจะต้องอัพ skill แบบนี้นะครับ และอีกหนึ่งส่วนนะครับที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของการ์ดนะครับ โดยปกติเกมของ Ragnarok นะครับ เวลาที่เราจะไป drop การ์ดจาก monster ตัวต่างๆนะครับ เราอยากได้การ์ด monster จากตัวไหน เราจะต้องไป drop จากตัวนั้นนะครับ แต่ว่าใน Ragnarok V Return นะครับ มันจะเป็น สุ่มให้เราเลือกการ์ดนะครับ อย่างเช่นผมตีเจ้าตัวนี้นะครับโปลิงสีเขียวนะครับโปลิงนะครับ มันก็จะได้กล่องขึ้นมานะครับ เป็นกล่องสุ่มการ์ดระดับ E ถึง F นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกเปิดกล่องได้นะครับ โดยที่การ์ดมันจะไม่ใช่ของเจ้า โปโปลิงนะครับ แต่ว่ามันจะมีการ์ดของตัวอื่นเข้ามาด้วย เห็นไหมครับ เนี่ยอย่างผมเปิดนะครับ มันก็จะมีการ์ดของตัวอื่นเข้ามาด้วย เป็นการสุ่มการ์ดนั่นเองนะครับ ไม่ว่าเราจะไปโจมตี monster ตัวไหนก็ช่างนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่นะครับ อุปกรณ์สวมใส่เพื่อนๆจะต้องดูนะครับว่าเราสายอาชีพไหนใส่ตัวไหนได้นะครับ ถ้าเกิดสังเกตตัวนี้นะครับ นี่อย่างตัวสนับมือนะครับ มันไม่ใช่สายของผมนะครับ มันก็จะเป็นรูปกากบาทแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราไม่สามารถใช้ได้แต่นะครับ เราสามารถนำไปวางขายได้นั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากขายนะครับ เราก็สามารถที่จะ สลายเจ้าพวกไอเทมตรงนี้ได้ก็ฟังก์ชันข้างล่างเห็นไหมครับ จะมีคำว่าสลายแล้วก็กดสลายนะครับ แล้วก็เลือกไอเทมที่เราจะสลายนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กดสลาย เมื่อเรากดนะครับ เราจะได้ไอเทมที่ใช้ในการตีบวกอาวุธนั่นเองครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็น Stardust นะครับ จะเป็นที่ตัวใช้ในการตีบวกอาวุธนะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างจาก Ragnarok ของ PC นะครับ เพราะว่า Stardust ของ Ragnarok ของ PC เนี่ย มันจะใช้ตัวอื่นนะครับในการตีบวก แต่ว่าเกมนี้เขาใช้ตัวนี้ในการตีบวกนะครับ ก็คือเป็นการแยกไอเทมแล้วจะได้เจ้าไอเทมตัวนี้มาเจ้า Stardust ตัวนี้มานะครับ ในระบบจริงๆ ถ้าเกิดใครเล่นใหม่นะครับ ระบบเกมก็มีการสอนอยู่แล้วนะครับว่าเราจะต้องทำแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ พยายามอย่ากดข้ามนะครับ พยายามกด ศึกษานะครับ แล้วก็ดูว่าในส่วนของตัวเกมเนี่ยเขาจะสอนอะไรเราบ้าง เพราะว่าเกมนี้เป็นระบบภาษาไทยนะครับ เขาค่อนข้างที่จะสอนเราละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปดู ซึ่งระบบของเกมเนี่ยมันมีเยอะกว่านี้อีกเยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้าผมจะสอนไปแบบละเอียดทั้งหมดเนี่ยมันคงจะไม่ได้นะครับ อันนี้เอาเป็นแบบ ขั้นต้นพื้นฐานก่อนนะครับว่าเราจะเล่นยังไงเก็บเลเวลยังไง การหาในส่วนของไอเทมไปขายหรือว่าตั้งร้านขายอะไรยังไงเนี่ยมันสามารถทำได้แต่ว่าตอนนี้ผมจะยังไม่สอนนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ถ้าผมสอนขนาดนี้ ถ้าท่านเข้ามาฟังคลิปนี้แสดงว่าท่านเป็นผู้เล่นใหม่ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือท่านจะต้องพยายามเก็บเลเวลของตัวเองนะครับ ให้สามารถเปลี่ยน job เปลี่ยนอาชีพให้ไปอยู่ในระดับที่สูงๆได้นะครับ อย่างน้อยก็ให้เริ่มสัก job 30 หรือ 60 ก็ได้นะครับ แล้วท่านก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ เพราะว่าเวลาที่เราเลเวลสูง เราไปฟาร์มใน map ที่สามารถไปได้เนี่ยไอเทมดีก็จะมีมากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงแรกผมแนะนำว่าท่านอย่าเพิ่งคิดเรื่องไปขายไอเทมนะครับ ให้ท่านตั้งใจเก็บ job เก็บเลเวลให้ได้ก่อน แค่นี้เป็นพอนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าใครที่ยังไม่รู้ระบบของเกมนะครับ ก็คืออันดับแรกให้ท่านตั้งหน้าตั้งตาที่จะเก็บเลเวลแค่นั้นอย่างเดียวพอ เพราะว่าเดี๋ยวในส่วนของถ้าเกิดใครเลเวลสูงเนี่ยเดี๋ยวผม จะสอนวิธีการตั้งร้านขายของนะครับว่า ขายยังไงนะครับ ถามว่าถ้าเกิดเราเลเวลถึงเนี่ยในส่วนของร้านค้ามันก็จะมีขึ้นมานะครับ สร้างร้านค้าก็ได้เห็นไหมครับ มันจะมีฟังก์ชันของสร้างร้านค้า แต่ว่าสร้างร้านค้าจะต้องเลเวล36 นะครับ ก็คือด้านขวามือนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นด้านซ้ายมือเนี่ยก็คือเป็นร้านค้าที่เราสามารถกดเข้าไปซื้อของต่างๆได้นะครับ ก็จะมีทั้งในส่วนของการใช้เพชร นะครับ หรือว่าในส่วนของการใช้เงินเซนนี่ในการซื้อก็ได้เช่นกัน นะครับ แต่ว่าการที่จะตั้งร้านขายของได้อันดับแรกเลยท่านต้องเก็บเลเวลให้ได้ 36 ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมมันมีทั้งเลเวลแล้วก็ job level ด้วยนะครับ ต้องเก็บควบคู่กัน job level ใช้ในการเปลี่ยนอาชีพนะครับ ส่วนเลเวลก็ใช้ให้เราสามารถ ใส่อุปกรณ์ได้นะครับ หรือว่าเข้าถึง ฟังก์ชันต่างๆ ที่เกมกำหนดนั่นเองครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ที่อยากจะ เล่นเกม Ragnarok V Return นะครับ และอยากหาเงินกับเกมนี้นะครับ คลิปนี้ก็ ฝากประมาณนี้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าการเก็บเลเวลยังไงนะครับ ให้เร็วที่สุดนะครับ หรือว่าการเก็บ job นะครับ การขายไอเทม หาไอเทมดูยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ฝากประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกัน สวัสดีครับ